กฎทองแห่งความสำเร็จที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ข้อที่หนึ่ง ร่างกายมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้สมดุล หัวใจจะแข็งแรงถ้าคุณออกกำลังกายแล้วพักให้พอ คุณอยากมีกล้ามเนื้อ คุณต้องยกเวทแล้วก็พัก กล้ามเนื้อจะค่อยๆขึ้นมา อยากเก่งก็ต้องเพิ่มแรงกดดัน มีความเครียดในปริมาณที่พอดี สมองจะพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเก่งขึ้นได้ ข้อที่สอง วิธีดัดนิสัยแย่ๆ ให้ทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบัน ข้อที่สาม พลังที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ต้องการ พลังที่หนึ่ง พลังแห่งการตัดสินใจ สอง พลังแห่งความแน่วแน่ เอาจริงกับเป้าหมาย สาม พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองทีละเล็กทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ กฎข้อที่สี่ ชีวิตของคนเราแบ่งได้เป็นสามช่วง ช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง ยี่สิบห้า ปี เป็นช่วงที่สำคัญที่สุด ทุกอย่างสร้างขึ้นจากศูนย์ ถ้าเริ่มต้นได้ดี คุณจะมีแต้มต่อมากกว่าคนอื่น กฎข้อที่ห้า อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี เป็นช่วงเวลาสร้างฐานะ และความสำเร็จ ช่วงนี้แหละค่ะ คุณจะต้องโฟกัสไปที่การสะสมความรู้ประสบการณ์ เพราะว่าความสำเร็จคุณจะต้องมีการตั้งเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการ ข้อที่หก อายุ ห้าสิบ ปี ช่วงเวลาของการลดละเลิกทุกอย่าง กลับไปสู่ความว่างเปล่า เตรียมพร้อมที่จะสงบ แล้วก็เมื่ออายุล่วงเลยไปถึงวัยอันควรก็จะจากไปอย่างสงบเช่นเดียวกัน กฎข้อที่เจ็ด คนที่เคยผ่านช่วงเวลาที่ลำบาก จะสามารถที่จะมีแรงขับเคลื่อนภายในได้มากกว่าคนที่ไม่เคยผ่านความยากลำบากมาเลย วิธีการก็คือให้เปลี่ยนจุดเจ็บให้เป็นพลัง ถ้าคุณเองเคยผ่านเรื่องแย่ๆ ล้มเหลวในชีวิต นำมันมาเป็นบทเรียนที่ดีนะคะ ข้อที่แปด ความสำเร็จเกิดจากตัวเราเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดมาจากสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ หรือว่าบุคคลรอบๆตัวเรา ข้อที่เก้า เรามักจะมีนิสัยบางอย่างที่คล้ายๆกับคนรอบข้างของเราแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นต้องเลือกคบคนค่ะ ข้อที่สิบ การอ่านหนังสือดีๆ ห้าสิบ เล่ม ยังไม่เท่ากับมีเพื่อนดีๆสักหนึ่งคนเลย ข้อสิบเอ็ด ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนเก่งๆจะอยู่รวมกัน ถ้าคุณเองอยากเป็นคนเก่ง จงพาตัวเองไปหาสภาพแวดล้อมที่คุณอยากได้ ข้อที่สิบสอง การดูคนให้ออกเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ให้ลองตอบตัวเองให้ได้ว่าในงานศพของเราจะมีใครที่จะมาในงานนั้นบ้าง ข้อสิบสาม ไม่มีใครโกหกคุณได้ เท่ากับคุณหลอกตัวเองอยู่ทุกวัน ข้อสิบสี่ คุณอาจจะเผลอตัดสินคนบางคน เพียงเพราะคุณคิดแล้วก็ปรุงแต่งบางคนจากความคิดของคุณเอง จริงๆแล้วเขาไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้น หรือเขาอาจจะเป็นคนแบบนั้น แต่เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปตัดสินใคร ข้อสิบห้า ทักษะสำคัญของคนสำเร็จก็คือการรู้จักตัดคนที่ไม่ใช่ออกไป ข้อสิบหก ชีวิตคนเราก็เหมือนต้นไม้ เราหว่านเมล็ดอะไรลงไป เราก็จะได้ผลเช่นนั้น ข้อสิบเจ็ด บ่นคนอื่นให้น้อยลง ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดให้มากขึ้น สิบแปด ถ้าเราชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนในเป้าหมายมากพอ เราจะเฉยๆกับคำพูดของคนอื่น เราจะไม่ทิ้งความฝันเรา เพียงเพราะน้ำลายของคนอื่น ข้อสิบเก้า การตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆ จะทำให้เราไปเจอหนทางที่ใช่ และชีวิตเราก็จะได้ไปเหมือนเป็นคนใหม่ เกิดใหม่ มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเรารู้จักที่จะตั้งคำถามและจัดการกับคำตอบ และปิดท้ายนะคะ ข้อที่ยี่สิบ จงเป็นนักให้โอกาสตัวเอง เปลี่ยนคำว่า ฉันไม่ดีพอ เป็นคำว่า ฉันคู่ควร จงเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ เปลี่ยนจากฉันเก่งอยู่แล้ว เป็นฉันจะไม่หยุดพัฒนา แปลว่าคุณยังเก่งได้อีก คุณยังดีได้อีก คุณยังรวยได้อีก คุณยังสามารถทำที่จะทำให้คุณไปสู่เป้าหมายหรือประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้อีก ครูเก๋ก็หวังว่า ยี่สิบ กฎทองแห่งความสำเร็จนี้ คุณจะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเอง สวัสดีค่ะ